เปิดงานเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ครับสวัสดีครับพี่พี่ FC กันทุกท่านนะครับผมวันนี้เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันที่2สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมพี่พี่ FC นะครับฝากติดตามกันเป็นกำลังใจด้วยครับเราอยู่ที่ mc99 นี่เราเตรียมตัวล้างรถกันทุกคันนะครับผมก่อนที่จะเอามาขายรถที่จอดในฝุ่นกลางเลยเราจะล้างกันทุกคันไปเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับชอบรุ่นไหนทักทายสอบถามได้ปีใหม่นี้เป็นไงไปเติมพลังกันไหมยังครับพี่ๆนี่ล้างเสร็จเรียบร้อยล้างก็ทุกคันล้างจริงจังเลย มา เราพาไปรับชมนะครับผมเนี่ยรถโล่งเลยตอนนี้ <coughs> ไอนิดหน่อย เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เต็นท์จะอยู่ที่ mc99 ลำลูกกาคลอง7ครับนี่ถูพงถูพื้นไม่ต้องห่วงครับเรื่องความสะอาดสะอาดนี่มา ไปดูข้างหลังกัน มานึกถึงรถดีๆรถสวยๆ mc99 ลำลูกกาคลอง7นะครับนี่รถรอล้างเรียบร้อยแล้วนี่ รอล้างทุกคันนะครับผมปีใหม่นี่รอเลยงามๆเลย นี่ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ปีใหม่นี้ขอให้พี่ FC ทุกท่านนะครับที่หารถยนต์มือสองอยู่ปทุมธานีนะครับเต็นท์จะอยู่ที่ mc99 ลำลูกกาคลอง7นะครับผมก็นี่ รถทุกคันเตรียมตัวล้างใหม่ทุกคันนะครับเพื่อความสะอาดจะได้มาดูกันรถสวยๆรถดีๆคุณภาพการันตีอย่างนี้นะครับผมมา โน่นก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมา นี่สถานที่เตรียม สนใจรุ่นไหนทักทายสอบถามได้นะครับผมขอให้พี่ FC นะสุขภาพแข็งแรงพลามัยที่ดีนะครับผมแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม เปิดงานกันแล้วเราก็ทำมาหากินกันต่อไปเราไปพักผ่อนมาเรียบร้อยแล้ว เป็นไงนี่ พี่ FC เอามาให้ชม อยากได้รุ่นไหนสอบถามก็มาได้นะครับยินดีตอบให้คำตอบทุกท่านนะครับผมนี่เตรียมรอล้างถึงรถจะใหม่ยังไงมันก็สกปรกฝุ่นเยอะ ไงเราก็ล้าง มาพี่ FC ให้พี่ FC ได้ชมกันอาจจะติดขัดหน่อยเพราะว่า เหนื่อย นี่รอล้างมันแถวเลยอยู่ข้างนอกอีกบานเลยพี่ FC นี่ ใครสนใจรถยนต์มือสองติดต่อกลับมาได้นะครับ mc99 ยินดีต้อนรับพี่ๆ FC กันทุกท่านนะครับผมนี่ ล้างทั้งเต็นท์พูดง่ายๆเลยนี่ดูขนาดดูสภาพ ใหม่กิฟแต่มันมีฝุ่นเราจับล้างหมดนะไม่ต้องห่วงมา ก็ถ้าดูคลิปนี้ถูกอกถูกใจสอบถามกิ้งก้างมาได้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับรถดีรถคุณภาพการันตีนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน ดูที่ mc99 ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับผม มานี่เป็นไงล้างเสร็จเรียบร้อยนี่พนักงานเช็ดรถเรียบร้อย นี่ไปแล้ว หล่อๆเหลาๆเลยเป็นไง ล้างทุกคันเลยนะโอ้ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง มานี่ ฟอร์จูเนอร์ก็เตรียมตัวล้างอยู่ลูกของพนักงานผมนี่ เด็กๆมาช่วยกันเปิดเต็นท์ โหรถก็รอขึ้น ล้างเสร็จจะขึ้นไปจอด แม่บ้าน ล้างถูพื้นนี่ ไม่ต้องห่วงนอนได้นะที่ MC99 นอนได้เลยครับผมนี่ฝุ่นไม่ให้เหลือ ก็ขอบคุณมากครับพี่พี่ FC ชอบรุ่นไหนทักมาให้มาสอบถามก็ได้นะครับ MC99 ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอตัวไปล้างรถกันก่อนนะครับอาจจะพูดติดขัดหน่อยนะเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เปิดงานแล้วสุขภาพแข็งแรงพลานามัยดีๆครับทำงานหาเงินหาทองกลับบ้านไปดูครอบครัวกันแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนกันนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากก็เอามาเฉยขายให้ดูก่อนว่าเราทำงานเป็นยังไงกันนี่เปิดทุกคันนั้นทุกเคสโอเคครับฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ MC99 ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนได้รถที่สวยปีใหม่ไมล์น้อยๆการันตีคุณภาพอย่างนี้ครับสวัสดีครับ